สวัสดี teaser และนี่คือ teaser เกมที่ 022 กับเกม The Bomb Six Code กู้ระเบิด 6 ศร สำหรับเกมนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากเกมกู้ระเบิดนะฮะ ผสมกับเกมในแนวของดาวินชีหรือเกมแบบ เหมือนกับไอตัวดาวินชีที่แบบของผมเคยเห็นในหนังเรื่องหนึ่งอะที่มันชื่อว่าหนังเรื่องดาวินชีอะไรสักอย่างอะที่ว่ามันจะต้องหมุนตัวรหัสให้ตรงกับที่เป็นคำตอบที่ถูกอะเพื่อที่จะเอาคำตอบในตัวกู้รหัสนั้นอะออกมาให้ได้ ถ้าใส่รหัสผิดก็ ไอคำใบ้ตัวนั้นอะจะหายไปเลยมันเหมือนกับว่ามันมีน้ำกรดเป็นตัวย่อยเนาะของเราครับก็คล้ายๆแบบนั้นแหละ ก็คือตรงนี้นะครับจะมีตัวรหัสโค้ดของเราที่ จะมีโผล่ขึ้นมานะครับ ในแต่ละช่องเนี่ยจะมีตัวอักษรอยู่ 5 ตัว เราต้องหาแต่ละตัวอักษรแต่ละตัวมาเรียงกันให้ได้เป็นคำศัพท์ 6 ตัวอักษร ซึ่งตัวอักษรทั้ง 6 ตัวมาจากไหน มาจากในชีต2นี่ครับ มีทั้งหมด 40 คำตรงนี้เลย เราสามารถเปิดสลับไปสลับมาดูได้เสมอ หรือจะอาจจะลักไก่เขียนคำแล้วหาดูก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งบอกให้เลยว่าเกมเนี้ยยากมาก ผมลองเล่น ตอนที่อัดคลิปของวันพรุ่งนี้ คลิปสร้างเกมอ่ะยากจริงๆนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราทดสอบการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ กดปุ่ม start เรามีเวลาให้ 300 วินาทีนะครับอ่ะเรามีคำศัพท์ตัวอักษรผมไล่หาตัวอักษรเลยนะ W U I O G โอ้โห เยอะมากเลย เป็นตัวอักษรที่ตัวท้ายกว่า F X S R I ผมเช็ค มี R โอ้โห Winter Hunter Factor โอ้ตายแล้ว <laughs> เช็คตัวรองดีกว่า E H C O V มีอะไรได้บ้างนี่ R O R เหรอ Factor เหรอ ผมได้ใส่คำนี้ไปเปล่า เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ Winter W I N มีด้วยฮะ E ตัว E อ้าวมีด้วยWinter เดี๋ยวเช็คนะว่ามีจริงเปล่า Winter อยู่ไหนมีตัวนี้จริงด้วย กดเช็ค ถูกต้องจริงๆด้วยครับ แล้วก็จะมาชุดตัวอักษรต่อไปซึ่งถ้าหากว่าเราไม่มีตัวอักษรตัวนั้น กดแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่อยากทำอะไรมากกว่านี้เนาะ <laughs> ตัวอักษร คืออันนี้กรณีที่ว่ากรณีเนี้ยคือผมพอจะจำคำศัพท์ได้บ้างไง ก็ ลองดูก่อนนะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ยังไม่ได้อันนี้เนาะ ผมได้คำว่า slider เอาถูกด้วยแล้วก็เซตไป แล้วก็เข้าสู่ตัวสุดท้าย P มี P มี P มี W มี W F F P W เหรอ จะบอกว่า Windows อีกเหรอ Win อ้าวน่าจะใช่แฮะ Windows ถูกต้อง คือในกรณีนี้มันดีตรงที่ว่าผมมาจำคำศัพท์ที่ผมใส่ไปได้ไง เพราะคำศัพท์ทั้งหมดมันเป็นคำศัพท์ที่ไม่ยาก มันก็เป็นคำศัพท์ แต่ประเด็นคือผมเป็นคนคิดคำไง แต่ประเด็นคือเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นคนคิดคำต้องมานั่งไล่เช็คดูหรืออาจจะแบบจดคำเอาไว้เนาะก็จะเป็นการดีเหมือนกันเนาะก็ลองแล้วแต่แต่ละคนจะลองทำดู ซึ่ง อันนี้ผมใช้เวลา300วินาทีสมมติลองอีกสักชุดหนึ่ง สมมติถ้าผมจะไล่ไปกลับไปเปิดดูนะเพราะว่าตัวอักษรมันเล็กมากเลยอันนี้มี P มี L มี N มี I มี Q P อ่ะ P นะ P L N I Q อ่ะนะ P P P L N I P L N I Q P L N L P L N P P L N I P P L N I เนี่ยแล้วตอนนี้อยู่ทั้งหมด2 3 4 5 6 7คำต่อไปที่ Y Y W M Q ฮะ Y Y W M Q ก็มี5ตัวนี้เหรอ Y Y W M Q อ่ะคำเดียวเลย import ไปใส่คำ <laughs> import ต้องใช้อะไร port พี่ก็ใช้ได้ไงตัวที่2มี M มี F M F S I A M F F M F S I K เอ้ย I A ไม่ใช่ F M F S I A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  นะM F S M F S I A I I I อยู่ไหนเมื่อกี้ M F S F S M S R M F S โอ้โหยากไปนี่ M F S I A M F S I A โอเค น่าจะมีประมาณนี้แล้วมั้ง ตัวที่2มี A มี U A U O P T A U A U P T โอ้โหเห็นนะ A U A U มี2ตัว P T โอ้ยเหลือ4คำ ตรงนี้ ตัวที่3ต่อ R N D Y H R N D เดี๋ยวนะ Summer เหรอ R N N ด้วยเอาตายแล้วไง <laughs> แย่แล้ว เดาคำได้เล่นแล้วตอนนี้ fact มันมี factor ไหมนี่ผมไม่ได้ ไม่ใช่นะ ผมดูตัวที่4ตัวที่5ดีกว่า Q E S I X Q โอ้โหตัวที่5ตาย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 เดี๋ยว S I A สยาม F อ่ะสยาม F มีไหม F สยามสยามตายแล้วสยาม F สยาม F สยาม F สยามสยาม อ่ะสยาม สยามสปริงหรือว่าจะเป็นสปริงปะเมื่อกี้เหมือนเราไม่ได้เน้นคำว่าสปริงปะอ่ะนี่ไง ใช่จริงด้วย แหมอ้าวเฮ้ยหายไปไหน เดี๋ยว slider มี L ปะไม่มี sunset ใช่ sunset พระอาทิตย์ตกดินโอ้แล้วเวลา 85 วิตายแล้วตัวที่2ผ่านอัสาย J S W Z ซิกแซกเหรอเราเล่นๆแล้วนี่เวลาไม่พอแล้วอะ ไม่มีแซกอะ W Window มันตอนนี้มีตัว E มีตัว E กับตัว N อะ ก็ R E render ผมว่าใช่ นั่นไง render อะโอเคแต่ว่ากรณีนี้เราผ่านสมมติเดี๋ยวสมมตินะสมมติว่าผมจะปล่อยให้เวลามันหมดไปเลยดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาต warp ไปยังจุดที่เวลา เหลือประมาณ5วิอีกทีหนึ่ง warp ไปก่อนนั่นแหละนะแล้วเรามาดูกันว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ warp ไปเลยโอเคตอนนี้เราก็เหลือเวลาอยู่5วิแล้วครับ3 2 1 0แล้วก็ปึ้งก็จะกลายเป็นสีแดงซึ่งคำมันถูกแล้วใช่ไหมเฮ้ยเวลาหมดแต่คำถูกอะลองเช็คดิ ไม่ได้นะ เราตั้งห้ามไม่ให้คุณผ่านนะครับเพราะถือว่าเวลามันหมดก่อนไง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่า ถ้าต่อให้คุณตอบถูกในคำสุดท้ายแต่ถ้าเวลาไม่พอ คุณก็ไม่ชนะโอเคปะจะชนะได้กรณีเดียวคือคุณจะต้องตอบโจทย์ข้อสุดท้ายให้ทันก่อนเวลาหมดเท่านั้นเองก็เป็นอะไรที่น่าจะโอเคที่สุดในเกมนี้นะครับ และนี่คือ The Bomb Six Code หรือกู้ระเบิด 6 สอนนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากสร้างเกมนี้นะครับหากคลิปวิดีโอนี้ได้ทำการลงไปแล้ว1วันนะครับเพื่อนๆจะสามารถไปติดตามชมวิธีการสร้างได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือกดที่ตัว i ตัวบูบนของหน้าจอได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้ยังลงไม่ถึง1วันนะครับก็ต้องขอให้ทุกๆท่านรอกันไปก่อนนะครับและอย่าลืมติดตามช anel ของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการติดตามชมเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ด้วยนะครับ